มาครับ อันนี้ก็เป็นหอยขลุ่ยนะครับ ที่เป็นญาติหอยแครง เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ ผมคิดว่าที่เขาบอกว่ามันเหนียวมันเหนียวเนี่ย มันอยู่ที่วิธีลวกมากกว่านะครับ อร่อยไม่อร่อยอยู่ที่วิธีลวกแล้วก็ความสดนะครับ นี่ครับ ดูตัวนะครับ ผมจะใช้มือเลยนะครับ เพราะว่าผมอยู่สวนนี่เรื่องมือนี่เป็นเรื่องปกติเลย กินกลางป่าอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ ก็จะเหมือนหอยแครงเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกิน กินดูนะครับ รสชาติหวานนะครับ แล้วก็เหมือนหอยแครงเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้เหนียวถึงขนาดนั้นนะครับ อาจจะเหนียวกว่านิดนึงนะครับ ผมต้มสุกนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากกินเลือดนะครับ แต่บางคนอาจจะชอบเลือดเลือดนะครับ หอยนี้มีเลือดนะครับ เป็นเลือดเหมือนหอยแครงเลย เดี๋ยวผมจะกินนะครับ กินธรรมดาไม่ใส่น้ำจิ้มก็อร่อยนะครับ สรุปว่าผ่านนะครับ ถ้าสด เดี๋ยวผมแกะให้ดู นี่ ก็เหมือนกับหอยแครงเลยนะครับ กินคล้ายๆกัน เหนียวกว่านิดเดียวครับ นิดเดียวมากๆ ก็อร่อยนะครับ ถูกกว่าหอยแครงตั้ง สามเท่าสี่เท่านะครับ หอยแครงนี่โลเกือบสองร้อยนะครับ เป็นนี่โลห้าสิบบาทเอง อร่อยครับ ผ่านผ่าน